สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ RMUTP UPDATE นะคะกลับมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของมทร.พระนครของเราได้ผ่านทาง YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage นะคะที่ RMUTP LIVE ค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับฝนณัฐนาศรีมาเช่นเคยเลยนะคะวันนี้ค่ะเราก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันเช่นเคยเลยสำหรับข่าวแรกวันนี้ค่ะมาดูกันที่การจัดงาน RMUTP Job Fair บน Metaverse ค่ะโดยมทร.พระนครของเรานะคะได้ร่วมกับทางบริษัทไซเจนจำกัดนะคะมีการจัดโครงการ RMUTP Job Fair ค่ะหรือว่ากิจกรรมนัดพบสถานประกอบการนะคะซึ่งปีนี้ก็พิเศษสุดๆไปเลยค่ะก็มีการจัดขึ้นในรูปแบบ Metaverse Job Fair นะคะโดยมีดร.ณวรพล ราชสิริวัชรบุญค่ะอธิการบดีของมทร.พระนครของเรานะคะท่านก็ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะแล้วก็ได้พูดถึงกิจกรรมในครั้งนี้นะคะว่า RMUTP Job Fair ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมออนไลน์เลยนะคะโดยเป็นการนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่าง Metaverse นะคะมาพัฒนาแล้วก็มาสร้างแพลตฟอร์มรวบรวมสถานประกอบการแนะแนวทางให้กับนักศึกษาของเราที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาค่ะได้รู้จักแล้วก็เรียนรู้กระบวนการรับสมัครงานนะคะการเข้าสัมภาษณ์งานค่ะรวมไปถึงศึกษาแนวทางในการประกอบอาชีพอิสระนะคะแล้วก็การเป็นผู้ประกอบการในอนาคตผ่านการสัมผัสประสบการณ์ในโลกของ Metaverse นั่นเองซึ่งในกิจกรรมครั้งนี้นะคะก็มีสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 8 สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1 นะคะแล้วก็สถานประกอบการรวมทั้งสิ้น 29 แห่งด้วยกันนะคะมาร่วมออกบูธกิจกรรมพร้อมกับรับสมัครงานกว่า 50 ตำแหน่งด้วยกันนะคะเรียกได้ว่างานนี้เนี่ยได้รับความสนใจจากน้องๆนักศึกษาของมทร.พระนครของเราทั้ง 9 คณะเยอะกันเลยทีเดียวค่ะด้านของท่านอธิการบดีนะคะก็บอกว่า Metaverse Job Fair นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกขั้นหนึ่งเลยในวิวัฒนาการของสถานศึกษานะคะเพื่อเป็นการยกระดับสถาบันการศึกษานะคะที่จะมุ่งไปสู่การเป็นมหาวิทยาลัยในโลกดิจิทัลค่ะที่ขับเคลื่อนไปพร้อมกับการเรียนรู้ในโลกจริงนะคะโดยนักศึกษาที่เข้าร่วมงานก็จะได้สัมผัสกับประสบการณ์ใน Metaverse นะคะด้วยการล็อกอินเลือกร่างอวตารนะคะเข้าไปอยู่ในโลกแบบเหมือนจริงเลยสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมนะคะกับการพบปะสังสรรค์กับสถานประกอบการ รับการสัมภาษณ์งานนะคะจากฝ่ายบุคคลของแต่ละบริษัทแบบทันทีเลยนะคะแล้วก็ยังมีการถ่ายทอดความรู้เรื่องกฎหมายแรงงานสิทธิประโยชน์ในระบบประกันสังคมที่ควรทราบนะคะก่อนที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานเมื่อเรียนจบนั่นเองค่ะซึ่งทางมหาวิทยาลัยของเรานะคะก็มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพบัณฑิตให้มีคุณภาพนะคะด้วยระบบประกันคุณภาพทั้งทางวิชาการแล้วก็การพัฒนาคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ให้เข้ากับยุคอุตสาหกรรม 4.0 นะคะซึ่งท่านอธิการบดีก็บอกไว้ว่ามหาวิทยาลัยนะคะพร้อมที่จะผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ในวิชาชีพตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานค่ะโดยความคาดหวังของสังคมนะคะก็คือสร้างคนให้มีความรู้ระดับสูงที่เรียกว่าแรงงานความรู้ที่มีคุณภาพค่ะแล้วก็ตรงกับความต้องการนะคะให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยนะคะที่ว่าบัณฑิตนักปฏิบัติใฝ่รู้สู้งานเชี่ยวชาญเทคโนโลยีมีคุณธรรมนั่นเองค่ะ มาดูกันที่ข่าวต่อไปบ้างดีกว่านะคะมาดูกันที่ความร่วมมือระหว่างมทร.พระนครกับผู้แทนสถาบันการศึกษานิวซีแลนด์นะคะซึ่งจะพัฒนาการศึกษาไปสู่โลกสากลนั่นเองค่ะ ดร.ณพวรพล ราศิริวัชรบุญนะคะอธิการบดีของมทร.พระนครค่ะให้การต้อนรับนางสาวจารุวรรณพงษ์จารุวัฒน์นะคะผู้อำนวยการด้านการศึกษาหน่วยงานการศึกษานิวซีแลนด์ค่ะสถานทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทยนะคะพร้อมด้วยผู้บริหารจากสถาบันเทคโนโลยี Institute of Technology ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะที่ห้องประชุมรพีพัฒน์สำนักงานอธิการบดีมทร.พระนครศูนย์เทเวศค่ะซึ่งทั้งสองหน่วยงานนะคะก็ได้ปรึกษาหารือกันในด้านของการศึกษานะคะแล้วก็ยังจะเป็นการกระชับความสัมพันธ์ของการเป็นพันธมิตรทางการศึกษาที่ดีค่ะระหว่างสถาบันการศึกษาในประเทศนิวซีแลนด์นะคะกับทางมทร.พระนครเราที่เรียกได้ว่ามีมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยาวนานมาแล้วทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นการอบรมภาษาอังกฤษให้กับอาจารย์ผู้สอนนะคะการอบรมหลักสูตรการทำอาหารการอบรมหลักสูตรระยะสั้นร่วมกันนะคะในหัวข้อ Cyber Security ซึ่งปัจจุบันค่ะสถาบันการศึกษาในนิวซีแลนด์เองนะคะก็ได้มีการรวบรวมสถาบันนะคะแล้วก็องค์กรชั้นนำกว่า 20 แห่งทั่วประเทศเลยแล้วก็จัดตั้งเป็นสถาบันภายใต้ชื่อว่า New Zealand Institute of Skills and Technology ซึ่งก็จะเป็นสถาบันที่เป็นศูนย์กลางนะคะในการส่งเสริมการศึกษาระหว่างประเทศนิวซีแลนด์แล้วก็มทร.พระนครนั่นเองในมิติที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะคะแล้วก็ยังจะเป็นการเปิดกว้างให้กับนักศึกษาชาวไทยของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์ผู้สอนเองนะคะหรือว่าจะเป็นนักศึกษาเองก็จะมีโอกาสในการพัฒนาทักษะนะคะแล้วก็วิชาชีพในแต่ละสาขาวิชาได้ในระดับสากลนั่นเอง มาดูกันที่ความร่วมมือระหว่างคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะคะกับบริษัทสังฆไพบูลย์นะคะเครือข่ายการท่องเที่ยวคลองนครเนื่องเขตในการที่จะร่วมกันนะคะพัฒนาด้านของคหกรรมศาสตร์นะคะพร้อมกับสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมด้วยค่ะ โดยทางมทร.พระนครนะคะได้ร่วมกับบริษัทสังฆไพบูลย์จำกัดค่ะและเครือข่ายการท่องเที่ยวคลองนครเนื่องเขตนะคะได้มีการ MOU นะคะสนับสนุนงานด้านของวิชาการแล้วก็งานวิจัยค่ะในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางคหกรรมศาสตร์การจัดการแล้วก็การตลาดนะคะให้ได้มีคุณภาพแล้วก็มีมาตรฐานสูงยิ่งขึ้นไปอีกนะคะเพื่อที่จะได้พัฒนาศักยภาพด้านของการจัดการธุรกิจการยกระดับนะคะเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์แล้วก็ขยายโอกาสด้านการตลาดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางคหกรรมศาสตร์ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังส่งเสริมความร่วมมือในเรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยวในเชิงของวัฒนธรรมนะคะเชิงสุขภาพค่ะรวมไปถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนนะคะโดยมีท่านอธิการบดีของมทร.พระนครเราค่ะดร.ณพวรพล ราชสิริวัชรบุญนะคะลงนามร่วมกับคุณชุมพลสังคปรีชาค่ะประธานคณะทำงานขับเคลื่อนเครือข่ายการท่องเที่ยวคลองนครเนื่องเขตนะคะแล้วก็มีผู้บริหารอาจารย์จากมทร.พระนครนะคะร่วมเป็นสักขีพยานณบ้านเรือนไทยเรือนปู่เรียนจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะมาดูกันที่การจัดโครงการให้ความรู้และส่งเสริมด้านสหกิจศึกษาประจำปี 2565 นะคะในหัวข้อเด็กจบใหม่ไม่ว่างงานค่ะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์อรรถการสัตยพานิชค่ะผู้คณบดีของคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนนะคะท่านก็เป็นประธานเปิดโครงการให้ความรู้นะคะและก็ส่งเสริมด้านของสหกิจศึกษาประจำปี 2565 ซึ่งปีนี้นะคะก็จัดขึ้นมาภายใต้หัวข้อเด็กจบใหม่ไม่ว่างงานนะคะจัดขึ้นเพื่อที่จะเป็นแนวทางให้กับน้องๆนักศึกษานะคะสำหรับการทำงานในอนาคตนั่นเองโดยได้รับเกียรติจากคุณชาญชัยกายสิทธิ์นะคะผู้ประกาศข่าวรายการข่าวเช้าช่อง JKN 18 นะคะเป็นวิทยากรให้ความรู้มาแนะนำแนวทางนะคะแล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์ในการทำงานให้กับนักศึกษาชั้นปีที่ 4 ค่ะคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนนะคะหลังจากที่ได้ฝึกปฏิบัติสหกิจศึกษาในสถานประกอบการไปเมื่อภาคการศึกษาที่ 1 ปีที่ผ่านมานะคะร่วมกับอาจารย์กนิกาโตมีนานะคะผู้ช่วยคณบดีเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะก็เรียกได้ว่าน้องๆนะคะก็ได้รับความรู้ได้รับแนวทางได้ประสบการณ์ที่ท่านวิทยากรถ่ายทอดออกมานะคะเพื่อที่จะให้น้องๆได้เตรียมพร้อมสำหรับการเรียนเทอมสุดท้ายนะคะแล้วก็เตรียมที่จะออกไปสู่การทำงานจริงในปีหน้านั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของมทร.พระนครนะคะที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรดีๆนำมาฝากกันอีกอย่าลืมติดตามกันนะคะวันนี้หมดเวลาสำหรับฝนและ RMUTP UPDATE แล้วนะคะติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage ที่ RMUTP LIVE ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ